ก็ดีใจค่ะ คลิปนี้ก็พามาชมนะคะพามาชมหลังจาก ค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมง ก็มาอัปเดต ต้นข้าวนะคะต้นข้าวหลังจากที่ ได้ก็ สมบูรณ์นะคะ ผลิตผลต่อไร่ก็ขอให้ เป็นหนี้เขาเยอะค่ะ <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า บาย ได้ตามเป้าที่เราคาด หวังนะคะ ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ดีต่อใจชาวนาอย่างพี่มากเลยนะคะ ค่ะ ขอก็ สมบูรณ์นะคะ ผลิตผลต่อไร่ก็ขอให้ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ พี่ก็จะมาอัปเดตนะคะค่ะขอบคุณที่รับชมจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ก็มาอัปเดต ต้นข้าวนะคะต้นข้าวหลังจากที่ ได้ปุ๋ยนะคะ วัชพืชก็มีนะคะเพื่อนๆจ๋า กว่าๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเป็นแปลงของพี่นะคะตัวนี้นะคะนู้น นี่ค่ะ อยากจะลงถอนนะคะ พวกวัชพืชเนี่ย กว่าๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเป็นแปลงของพี่นะคะตัวนี้นะคะนู้นผลผลิต ให้ได้ผลผลิตที่ เต็มที่แล้วเรื่อยๆค่ะ ระยะ ตั้งท้องค่ะระยะออกรวง ระยะ ข้าวสุกอะไรเนี่ยค่ะค่ะขอบคุณกว่าๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเป็นแปลงของพี่นะคะตัวนี้นะคะนู้นผลผลิต ให้ได้ผลผลิตที่ เต็มที่แล้วกว่าๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเป็นแปลงของพี่นะคะตัวนี้นะคะนู้น ถึงริมยูคา นู้นเลยนะคะ ที่ทำเยอะนี่ไม่ใช่อะไรหรอกนะคะเพื่อนๆจ๋าข้าวที่ หว่านปุ๋ยลงไปนะคะได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ นี่นะคะ กว่าๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเป็นแปลงของพี่นะคะตัวนี้นะคะนู้น ถึงริมยูคา นู้นเลยนะคะ ที่ทำเยอะนี่ไม่ใช่อะไรหรอกนะคะเพื่อนๆจ๋ากว่าๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเป็นแปลงของพี่นะคะตัวนี้นะคะนู้น เพื่อนๆดูเลยค่ะ ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ อยากจะลงถอนนะคะ พวกวัชพืชเนี่ย ก็ดีใจค่ะ คลิปนี้ก็พามาชมนะคะพามาชมหลังจาก นะคะขอบคุณที่รับชมจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายผลผลิต ให้ได้ผลผลิตที่ เต็มที่แล้ว ค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมง นี่ค่ะ อยากจะลงถอนนะคะ พวกวัชพืชเนี่ย ข้าวก็เขียวขึ้นมาเลยนะคะ เขียวขึ้นมาเลยค่ะ ได้ตามเป้าที่เราคาด หวังนะคะ ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆดูเลยค่ะ ดูเลยนะคะนะคะขอบคุณที่รับชมจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายให้ ช่วงที่เขา ออกรวงก็ขอให้ได้บาย ขอให้ ช่วงที่เขา ออกรวงก็ขอให้ได้ที่เรา หว่านปุ๋ยนะคะ ค่ะก็ คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้อัปเดตก็ สมบูรณ์นะคะ ผลิตผลต่อไร่ก็ขอให้ ดีต่อใจชาวนาอย่างพี่มากเลยนะคะ ค่ะ ขอ ดีต่อใจชาวนาอย่างพี่มากเลยนะคะ ค่ะ ขอที่เรา หว่านปุ๋ยนะคะ ค่ะก็ คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้อัปเดต ก็ดีใจค่ะ คลิปนี้ก็พามาชมนะคะพามาชมหลังจากก็ สมบูรณ์นะคะ ผลิตผลต่อไร่ก็ขอให้ นะคะขอบคุณที่รับชมจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายที่เรา หว่านปุ๋ยนะคะ ค่ะก็ คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้อัปเดต ค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงได้ตามเป้าที่เราคาด หวังนะคะ ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าผลผลิต ให้ได้ผลผลิตที่ เต็มที่แล้วกว่าๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเป็นแปลงของพี่นะคะตัวนี้นะคะนู้น นี่ค่ะ อยากจะลงถอนนะคะ พวกวัชพืชเนี่ย ให้ปุ๋ยนะคะ วัชพืชก็มีนะคะเพื่อนๆจ๋า ถึงริมยูคา นู้นเลยนะคะ ที่ทำเยอะนี่ไม่ใช่อะไรหรอกนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็มาอัปเดต ต้นข้าวนะคะต้นข้าวหลังจากที่ ได้ ถึงริมยูคา นู้นเลยนะคะ ที่ทำเยอะนี่ไม่ใช่อะไรหรอกนะคะเพื่อนๆจ๋า ข้าวก็เขียวขึ้นมาเลยนะคะ เขียวขึ้นมาเลยค่ะ ขอให้ ช่วงที่เขา ออกรวงก็ขอให้ได้ที่เรา หว่านปุ๋ยนะคะ ค่ะก็ คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้อัปเดตเพื่อนๆดูเลยค่ะ ดูเลยนะคะ ก็ดีใจค่ะ คลิปนี้ก็พามาชมนะคะพามาชมหลังจากกว่าๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเป็นแปลงของพี่นะคะตัวนี้นะคะนู้น เป็นหนี้เขาเยอะค่ะ <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ข้าวก็เขียวขึ้นมาเลยนะคะ เขียวขึ้นมาเลยค่ะ ให้ปุ๋ยนะคะ วัชพืชก็มีนะคะเพื่อนๆจ๋าให้ปุ๋ยนะคะ วัชพืชก็มีนะคะเพื่อนๆจ๋า ที่เรา หว่านปุ๋ยนะคะ ค่ะก็ คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ